ฉันในที่ผู้ชายวัยสาทุกคนต้องมีไว้ครอบครองสามีของฉันมีพลังมากขึ้นตั้งแต่ใส่มันตัวผ้าฝังด้วยแม่เหล็ก108ชิ้นนำเข้าจากญี่ปุ่นสามารถให้การบำบัดด้วยแม่เหล็กได้ตลอด24ชั่วโมงไม่ต้องออกกำลังกายหรือทานยาการนวดเชิงลึกแบบจุดต่อจุดหนาขึ้นและใหญ่ขึ้นในเจดวันและกลับมามีความเป็นลูกผู้ชายอีกครั้งนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเพื่อนร่วมง,งานของฉันเคยมีเวลาเพียง3วินาทีในแต่ละครั้งภรรยาของเขามักจะบ่นเกี่ยวกับเขาตตััััั้้้้้้งงงงแ่่่ฉนนนนนซืออชชชุดใียยาครลึวโม ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยามีความกลมกลืนกันมากขึ้นเรื่อยๆภรรยาของเขาไม่สามารถทิ้งเขาได้เลยนอกจากจะทําให้ผู้ชายมีพลังมากขึ้นแล้วชุดชั้นในเหล่านี้และยังสามารถใช้รักษาปัญหาต่อมลูกมาให้คุณห่างไกลาจากโรคต่างๆเช่นปัสสาวะบ่อยเร่งด่วนและปัสสาวะลำบากนอกจากนี้ยังต้านเชื้อแบคทีเรีย 7A และมีก้นที่ไวต่ออุณหภูมิชุดชั้นในแบรนด์ใหญ่หลายแห่งทําจากวัสดุนี้ระบายความชื้นและระบายอากาศได้ใส่แล้วเย็นลงทันที20องศาใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่ช่วยให้คุณแห้งตลอดทั้งวัน ไม่ว่าคุณจะใส่แบบไหนก็ไม่เสียรูปทรงสักแค่ไหนก็ไม่ซีดจางสามีของฉันกล่าวว่าหลังจากสวมใส่แล้วฉันไม่เคยเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งอื่นใดสิ่งสำคัญคือต้องสั่งซื้อตอนนี้และยังมีส่วนลด80%อย่าลังเลสั่งซื้อเลยตอนนี้